ก็ดีบ้า
ภาคสองครับผม
โอ้
เอ
ไอ้นี่แม่งรีบไม่บอกใครเลย
พี่ทูพี่ทูลองอืม
พี่
Professional professional
เงียบ
เช่นเลย
ต้อง
พี่ทูถ้าเลือดผมหายไปไม่ต้องสงสัยนะพี่เกิดอะไร
ต้องเข้าใจนะครับท่านผู้ชมทำงานกับพี่ทูลำบากนิดนึงนะครับ
พี่ทู
ต้องตามไม่ทันนะครับ
เลือดผมหายไปไม่ต้องสงสัยนะพี่
วันนี้ก็ เอาเอานี่เลยเปิดตัวตามตามตามสไตล์ผมนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ เอ่อ Gibpuri นะครับ
อืม
แล้วก็
เหรอ
นะครับ
อันนี้ก็อยู่กับผมนะครับเกโบนะครับ
วันนี้ก็อยู่ ครับ
จากสตีฟเกมเมลี่
เหตุผล
จำ
จากสตีฟเกมิลี่
เป็นเป็นเหมือนครอบครัวแห่งเกย์มีเกย์อยู่โดยโบทโดยเป้อะไรเงี้ยแต่เป้ไม่มา
กำ กำ
ใช่เพราะว่า
จริงๆปล่อยปล่อยมันไปเถอะพี่อย่าอย่ามันมาเลย
โดนโดนทิ้ง ไปหาผู้ชายอื่น
โดนตุ๋ยตุ๋ยจนหมดแรง
จริงจริงจริงๆนะเว้ยพี่พี่เป้ไม่มาดีนะเว้ยผมแบบสามารถแบบอยู่กับพี่ทูได้อะ
โดน สามารถสามารถไปแรด
จริง
อ๋อแบบนอกใจเป้ได้
กับคนอื่นได้
ใช่
ตามใจใช่ไหม
สามารถไปแรดได้
อ๋อเหมือนเมียไม่อยู่ผัวร่าเริง โอเคโอเค
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวสรุปแล้วคือผัวหรือเมียครับ
อ่ะใครเป็นผัวใครเป็นเมีย
เออจริง
สรุปใครลุกใครรับ
สารภาพมา
ใครลุกใครรับ
จริงจริงจริงๆนะเว้ยตอนผมสั้นตอนผมผมตัดผมเนี่ยผมจะเป็นผู้ชายเว้ยพี่ ตอนผมผมยาวปั๊บผมจะเป็นผู้หญิงทันทีเว้ย
อ๋อ
ผมสามารถเปลี่ยนได้ผมเป็น
สรุปพี่เพศอะไรกันแน่ฮะผมงง
ผมเป็นเสนั่นเองครับ
เป็นเป็นเป็นทั้งสองเพศ
อธิบายให้รุ่นน้องเข้าใจหน่อย
เป็นทั้งสองเพศในตัวเดียว มึงเป็นพวกพวกสัตว์เซลล์เดียวปะ
ผมไม่ใช่เดือน ไส้เดือน จริงๆล้อเรากันเล่นครับอย่าอย่าไปคิดตามพวกพี่เขานะครับ
ตอนนี้ผมคิดไปไกลแล้วพี่
โอ้
ยังเป็นเรื่องจริงใช่ไหมล่ะ
เสียเสียหมดแล้ว
ไม่ทันแล้ว
เป็นเรื่องจริงใช่ไหมคะ
มัน เป็นเรื่องจริงใช่ไหมล่ะ
เสียหมดแล้ว
เออพี่ทูผมเจอถ้ำอีกอันหนึ่งอะพี่ผมไม่กล้าบุกเพราะว่าเห็น creeper สาม อยู่ด้านหน้าแล้วก็เมื่อกี้โดนยิงไปแล้วก็ซอมบี้แหลกแล้วก็ตีตีไปจนเลือดเลย
จริงๆนะครับ
ข้างบนเช้ากันยังอ่ะ
แค่นั้น
ข้างบนไม่เห็นดินไม่เห็นตะเวนไม่เห็นตะวันเลยพี่
ไม่ได้เปิดทาง
รู้สึกเหมือนโดนขัง
แวะไปดูให้หน่อยดิ มันน่าจะมีถ้าเกิดว่ามันเช้าแล้วอ่ะ เราลองไปดูเก็บของเผื่อมันจะมีกระดูกหรือว่า
นั่นมันพี่ดิวคุงนี่นะ
บ้านอย่างเธอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนิวคุงครับ
สวัสดีครับนิวคุงครับ
เยอะ
ขึ้นไปเผื่อจะเจอแมงมุมไงเราจะได้เอาใยแมงมุมมาทำ
แล้วคุณ
เราจะได้มีเยื่อใยอะไรอย่างนี้
เรา
เราจะได้มีเยื่อใย
ระหว่างนิดนึงแล้ว
ใหญ่ๆ โอ้โห
สว่างแล้วสว่างแล้ว
โอ้โหแต่งซะงาม ขึ้นมาตกใจ
คน คนงามมาแต่งอะไรก็งาม
ข้างหน้าไม่ใครอะ
สี่
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล โลโลมีใครอยู่ไหม
มันคงจะมีหรอกพี่
หูกูแทบแตก
ไม่มีใครอยู่เลยพี่เซ็งมากเลยอ่ะไม่มีใครอยู่เลย
เมื่อคุณพิมพ์คำว่า อืม พี่นิวว่างใช่ไหม โอ้โห เป็นรูปหัวใจด้วย อืม
Time to farm
อะไรกันอยู่
ทุกคนครับ
อ่ะผมใส่ทองเข้าไปให้อ่ะ
โอ้โหคุณทองได้แล้วเหรอ
ได้เพียบเลย เดี๋ยวผมขอกินแอปเปิลทองก่อนได้ไหมฮะ
ตาย กัน
เอาเลื่อนรถแล้วเหรอ
เร็วๆ สิครับ
เออ หาย หายไปเพราะว่าผม
เอาไปทำอะไรมา
อ่านแชท อ่านแชทอ่านแชทอ่านแชททุกคนครับ
อะไร
ไป
ตาย
ตายกันสิครับ
เรื่องสิครับ
ผมไปโดนไอ้นี่ไอ้เมื่อกี้ซอมบี้มันแหลกมันก็เลย
โบ๊ท
ครับพี่
อยู่ก็พุ่งเข้ามาหาผมเลย
อุ๊ย
โบ๊ท
ครับพี่
ว่าเขา อย่างนั้นได้ไง
เดี๋ยวก็ตายเองใช่ไหม
ต้องพูดว่า รีบรีบตายจะ
ไม่ต่าง
ได้ไม่เป็น ภาระ
ของลูกหลาน
อืม
ผมอยากจะถามมากเลยมันต่างอะไรกับของผม
เออมีแอปเปิลไหมอะพี่ทู
พี่มีแอปเปิลทองอันนึงแล้วเดี๋ยวเอาขึ้นมาให้
ใครไปซ่อนของไว้ไหนหรือเปล่า มีแอปเปิลใหม่
มีคนซ่อนของ
ใครซ่อนของไว้ไหนหรือเปล่า
ลา ลาปิดลาปิด
พอดีมีทองอยู่แต่ไม่มีแอปเปิล
อุ้ยทำไมกล่องเป็นรูปหัวใจอะ
กดแม่ง
ในกล่องเป็นรูปหัวใจ
Create by new คุงไม่รู้นิวคุง
บอกบอกรักใครบางคนหนึ่งอยู่คงไหน
นิวคุงไหนอะเลือกเอา
อยู่คุงไหน
นิวคุงตัวย
จริงๆนะผมมาอยู่กลุ่มเนี้ยผมผมผมมาอยู่กลุ่มเนี้ยผมก็เริ่มรู้สึกรู้สึกหวั่นไหวแล้วพี่
อยู่คุงด้วย หวั่นไหวกับใครวะ
ยังไงครับ
มันไปที่ไหนที่สุดอ่ะ
เออวันไหวที่ตูดเหรอ
ยังไงฮะ
ความรู้สึกแบบ
หวั่นไหวที่หน้า
ความรู้สึกแบบเฮ้ยความรู้สึกมันอะไรไว้แบบนี้
เดี๋ยวมันแป๊บๆนี้
ทำไมแบบ
คุณลง
มันดูมันแบบแนวเกย์ๆไงไม่รู้เลยอยู่กลุ่มนี้
โอ้ย
เย้
พี่พี่เพิ่งรู้พี่พูดมาพี่เพิ่งรู้แนวเคเค มันใช่แล้วพี่ไม่ใช่แนวแล้วมันใช่เลย
ผมนี่ใจเต้นตึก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 เลยอะไปลงอยู่ที่กระตุ่มหมดแล้วอะตอนเนี้ย
กำโทษผมล้อเล่น
ลงอยู่ที่ตะตุ่ม
ดีที่ไม่ใช่ไปกับปู
ญาติ
หาแอปเปิลใครมีแอปเปิลไหม
มีอันหนึ่ง
ไม่มี
ขอบคุณครับ
ไปตัดต้นไม้เพิ่มก็ได้นะตอนนี้น่าจะกลางวันแล้ว
ใช่ตอนเช้าเนี่ยน่าตัดต้นไม้มากเลยน่าตัดต้นไม้
ทั้งวันเลยครับ
กลับมาแล้ว
มากเลยจริงๆ
ตัดและปลูกเพิ่มด้วย
ตก ตอนเช้าตัดต้นไม้ตกเย็นขุดเหมือง
ลงเหมือง
ผมว่าตัดแล้วปลูกเพิ่มไปเดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวถา
ขุดทอง
อืม
กลับจะได้ไม่ได้มาตัดเนี่ยสิ
จริงจังแค่ไหนแค่ไหนเรียกเรียกจริง
แค่ไหนเรียกจริงจัง
ติดสิ่งโดยบายทูพัตเตอร์
มีตายกันสิครับ เฮ้ยทีมพี่เรามาพนันทีมไหนตายก่อนกันมาพนันเล่นกันว่างๆเดี๋ยวต้องพนัน
ใจเย็น
จริงจังช่องไหน
เราต้องพนันกันไหมพี่ถูพนันเล่นกันดีกว่า ทีมไหน
ขนาด
พี่นิวขอ
ตายก่อน
แล้วได้อะไรเหรอ
แอปเปิลหน่อย
ฮะพนันเล่น
หน่อย
กันไง หาค่าเวลาเล่นไงแช่งคนไงทีมไหนดีผม
เอาสีเขียวสีเขียว
ผมผมแช่งสีเขียวเหมือนกันผมว่าสีเขียวระวังตัวมากตอนเนี้ย ระวังตัวเองตายอ่ะ
ชินจังช่องไหน
ไม้เปิ้ลนะครับ
ขอบคุณครับ
ช่องไหนใช้ชินจัง
ว้าวแอปเปิล
กดเงยควางนะ
กด Q ครับกด Q ครับ
ลืม
กดไงควาง
กด R เพื่อกว้าง <laughs> ไม่ใช่ผมพูดเล่น
ควาง
นี่สีเขียวมีคุณครูอยู่อุ๊ย
โอ้โ
สีเขียวหลุดไปแล้ว
เอ้า
ห
disconnect disconnect
โอ
เฮ้ย้
เอาผม
diamond
พี่
สีฟ้าได้ diamond
ไอ้บ้า
โอ้
อ่า
รีบ
ไอ้
ที่
กันจังวะ
อันต่อ
อ๋อเลือด regen แล้วพี่
report report
report
ว่าเลือด regen แล้ว
report hacker report
ได้อย่างไวอ่ะ
แป๊บนึงนะ ชิปไว้เอ้ยจริงๆนะ
กล้องของเรา
ลงไปหาเลยเดี๋ยวนี้
เว้ยผม
อ้าวยิบเล็ก
ผมมีหน้าที่มาพี่จริงๆผมมีหน้าที่มาหาเพชรใช่ปะใช่ปะ
หลุดมาเนี่ย รีบรีบหาเพชรเลย
นั่นมันทูฟัตเตอร์นี่นะฆ่ามันไม่ใช่ผมผมโทษ
เดี๋ยวให้หาไว้ให้หาเพชรไว้สิบสองสิบสามเลยครับหาอย่างเงี้ยจะเจอแน่นอน
หลายมือโทษ
นิวคุงคุณครูหลุดเลย
นั่นไง
ได้ ก็เรื่องของเขาเนี่ย
มูซ่าได้เหมือนกัน
พี่ทู
เอ้า
พี่ทูครับ
เดี๋ยวคุ้งอย่าไปตกอย่างนั้นดิ
ไม่พี่มันไอหัวใจที่มันหายไปมันเป็นแอปแอปโซลูชันพี่
พี่ทูพี่ทู พี่ทูพี่ทูอย่าไปกลัวเว้ยเขาได้ diamond เดี๋ยวเขาก็ตายเร็วพี่เขาแล้วมัน
แอปโซลูชันมันหัวใจมันหายไป
มันจะเกิดความโลภไปพี่
หนึ่งดวง
เฮ้ยพี่ผมได้ยินเสียง skeleton ว่ะ
แอปเปิลทองที่เก็บไว้ก่อนดีไหมหรือว่า
ยืนเหมือนว่า
อือฮึ
skeleton ยืนอยู่บนหัวผมอะพี่ตอนเนี้ย
กูไปตัดไม้ดีกว่า
ผมไม่กล้าลงเหมืองคนเดียว
จริงๆนะเว้ยพี่ทีมเราชนะได้นะเว้ยผมแค่ออกเกมเข้าใหม่ไปลง
กลัวตาย
mod เอ็กซเรย์จบเลย
อืม
จะเข้าเอาได้ใหม่หรือเปล่า
เอ้ยหลุดหลุดแล้วเข้าได้ปะ
อัจฉริยะ ได้ได้เข้าได้เข้าได้
ไม่รู้ อ๋อ
โอ้โหลาวา
อันนี้ครูพี่ครูนี่เขาเน็ตพี่ครูเขาเน็ตไม่ดีนะฮะหรือว่าไง
รู้ไหมครับ พี่ทูครับการเจอ การการเจอลาวาเป็นอะไร
เขาทำร้านเขาอยู่ร้านเกมอ่ะ
อ๋องั้นดีมากเลยฮะ
พี่ทูครับรู้ไหมครับการ
ฮะ
บ๊ายบายเอาเขามาอีก
เจอลาวาเป็นเป็นอะไรที่ดีมาก
หาเพชรเลยลาวามันอยู่มันจะมีเพชร
ใช่
ไปพี่วัวเราไปลงมอดเอ็กเลยกันพี่ถ้าเพชรจะหายากขนาดนี้ไป
เฮ้ยอย่าขี้โกงดิมีความความยุติธรรมบ้างไหม
โอ้
อ่ะ
แหม
โห
แหมเมื่อกี้นี่ไม่ไม่แหม
อ๋ออ๋อ
โอ้โห
เคเคซี
พี่ พี่เราหา diamond กันบ้างไหม
เดี๋ยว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 
อุ้ยคุณขวัญได้เพชรแล้วเหรอ
ไม่ไหวละ
ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้
เนี่ย
ไม่ไหวแล้วนะ
พี่โบ๊ทอยู่ไหน
นี่มันสุดแล้วนี่หว่า
ตอนนี้ผมเจอเหมือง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 แบบ
redstone ละ
พี่ครับตอนนี้ผมตอนนี้ผมเจอเจอเจอเหมือง
เอาเอาเอาง่ายๆตอนพี่โบ๊ทอยู่ไหน
ไปทำ
spawn แล้วครับพี่พี่ทูเจอเหมือง spawn แล้ว
จริงอ่ะ
ใช่ครับเจอ
ระวังโดนตบนะ
ใช่นั่นแหละต้องระวังคือไม่ได้เจอแล้วดีใจนะคือเจอแล้วกูต้องตาย
ใครทำ ใครทำวงจรไหมครับมี redstone แล้ว
ผมก็มี redstone นะพี่
ขุด diamond ไปงั้นเถอะเอ่อไอ้ขุดไอ้
โอ้โห
redstone ไปขุด redstone ไปเพราะว่ามันจะได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วยไงเราเก็บไป enchant ของ
พี่ครับ
อ่าฮะ
ถ้าคุณไปยืนดักผมอยู่ในนี้นะครับคุณไปโอ้โอ้ไม่
ทำไม
โอ้
ไม่ยอดเจอแล้ว
อะไรอะไรอะไร
diamond เหรอ
เจอแล้ว diamond ไม่เจอซอมบี้เจอซอมบี้
เย้ อ้าว
ซอมบี้ตัวเล็กซอมบี้ตัวเล็ก
ชี้
โอ้
หนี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 
ย พี่ทู
กูก็นึกว่าอะไรปะโถ
พี่ทูผมรู้สึก
เออทำชุดเกราะเถอะทุกคนครับพยายามทำชุดเกราะใส่ให้เต็มตัวนะ
นะ
พี่พี่พี่ทูครับผมเจอพวกเอ่อกรงสปอนมาอีกแล้วเต็มเลย
พี่โฟร์ครับ
ขุดทิ้งไปเลยเราไม่ได้ใช้ทำอะไร
พี่โฟร์ครับถ้าเจออะไรนะกลัวอย่าลองอย่าร้องอย่างนั้นได้ไหมพี่
พี่ พี่ยายพี่ พี่อยากให้ผมพูดทิ้งได้ไงอ่ะมัน มัน ผมยังเข้าใกล้ตัวมันไม่ได้เลย
มาเดี๋ยวพี่เข้าใกล้ให้
คือการเจอ
จะมืดอีกแล้วมั้งอ่ะ
การเจอกรง
จะมืดอีกแล้วมั้ง
การเจอกรงสปอนเนี่ยต้องเอาไฟปักใช่ไหมพี่ทู
อ่าเอาไฟปัก
เฮ้ยพี่ทูจะมืดแล้ว
มืดก็ลงลงด้านล่างเลย
ทับเตียงนอน ทับเตียงนอน
ผมขอขุดต้นไม้ก่อนเอาแอปเปิลหาแอปเปิลทองพี่
ผมว่าเดี๋ยวผมค่อยมาอีกรอบนึงดีกว่าครับผมว่าผมไป ไป ไปทำอย่างอื่นไป
เป็น โบ๊ทอยู่ไหนวะ
แป๊บ
ทำสิ่งที่ดีนะ
ทำอะไรก็ได้ที่ไม่ผิดกฎหมาย
อืม
ทำนมก่อน
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยกรงซอมบี้จริงๆนะในการฆ่าซอมบี้ครับแค่ขุดไม้ไว้บล็อกเดียวข้างล่างครับ
ทำอะไรก็ได้ตัวแล้ว
นั่นใครวะนะ
นี่ขุดแค่นี้
จ้าเอนิว
ฮะ
ได้เพชรมาด้วยนะหกอัน
คนละนิว
ฮะ
เดี๋ยวลงไปด้วยรอแป๊บนึงเดี๋ยวลงไป
นี่เรามาช่วย
โอ้เหล็กโอเค
อ้าว เอาออกกันบ่อยจังพี่ทูลงหลุมไหนพี่
สักหลุมหนึ่งอ่ะ
รักหลุมนี่มัน มันเป็นกี่หลุมวะเนี่ย
นิวนิว
ฮะอยู่ไหน
นิวนั่นแหละนายนี่แหละ
นิ้วนั่นแหละ
ว่าไง
ไม่ต้องไม่ต้อง
นิ้วไหน
bedrock ก็ได้นะมานี่
พี่ครับ
พี่สงสารชื่อผมเลยเถอะ
พี่ พี่ทูครับผมอยากได้กระจกมากเลยอ่ะ
เอาไว้ถูใช่ไหม
เอาไว้ดูดูดูผีอะพี่
นายขุดตรงๆอย่างเงี้ยก็เจอได้เหมือนกันแล้วเวลานายเดินไปนายก็ นายก็ขุดด้านข้างดูว่าเอ๊ะมีของดีไหมไม่มีโอเคเดินผ่านไป
พี่ทู
อ่า
แล้ว
พี่กิฟต์อยู่
อ่า
ก็ดู
ข้างบนคนเดียวได้ไหมใช่ไหมครับ
รับทราบครับผม เอาเพชรไปเก็บ
จริงๆเจอ
กลัวกลัวใครมาตุบๆทีหลังนี่ไงเจอแล้วชื่อแล้วพวกนายอยู่
ก่อนแล้วกันนะ
จริงนะเจอถ่านเราต้องเวล
ไหนกันแล้วไป
เวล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 
ตอนนี้เวลสิบแล้ว
เวลเจ็ดแล้ว
สู้
เขาบอกว่าคนเวลเยอะตายก่อนนะเว้ย
ๆอืม
ไม่เคยให้กำลังใจทีมเลย แม่ง
เล่นเอาคนที่นั่งฟังด้วยช็อกไปอืมตายแล้ว
border ถึงไหนแล้ววะ
นี่เจอแล้วใครเอ่ยอ่าพี่นิว
สวัสดีครับผม
เจอแล้ว
เอ้านิวนี่หว่าเออนิวสวัสดีนิวว่าไงนิวสบายดีเหรอนิว้
โอ ย
เออนิวเออดีนิว
นี่ทำไมทีมเราเลื่อนรถไปแล้วอ่ะคนหนึ่งอ่ะสองคนเลยอ่ะพี่กิ๊ฟไปโดนอะไรมาครับ
เออ กระโดดตกจากที่สูง
นั่นไง
ครับ
โซนนะปีนต้นไม้
แต่เลือดพี่กิฟเร่งเลือดเร็วมาก
เราเตือนนายแล้วนะ
เฮ้ยไม่คิดว่ามันจะล้นไงอู้ แบบโดดลงมาขาพลิกอะขาหักเนี่ย
อ๋อ
พี่ทูครับช่วยขึ้นมาทางไหนหน่อยก็ได้นะพี่ผมไม่รู้ทางจริงผมลงนี้มีสัก
เหมือนตัวจริงอะ
พอลงไปหนึ่งหลุมใช่ไหมมันลงถูกใช่ป่ะมันเพิ่มมาอีกสามหลุมพอจะลงไปอีกหนึ่งหลุมมันก็เพิ่มอีกสองหลุม คือพี่ไปทางไหนกันแน่
ขึ้นด้านบน
อ๋อนี่เจอแล้ว
พี่ครับ
นั่นนั่นใช่ไหมกุ้ง
ผมเจอ creeper ฮะ creeper สวัสดี
เฮ้ย hello
เฮ้ย
ครับ
เพชรผมเอง
สวัสดี creeper จริงๆ
ฝาก
มิวคุง
แล้ว
ครับด้วย
มิวคุง
นายอยู่นายอยู่เนี่ยดีแล้วจริงๆอย่าง
จ้า
creeper ฉันน่ะ
อ่ะปลดล็อก
โน่
ไม่ทำอะไรนายหรอก
achievement ฮะ
เฮ้ย
มันจะไม่ทำอะไรนะ
อย่าพลาดนะมึงหาแน่นอน
แล้ว แล้วเพชรได้เก็บไว้ได้เก็บไว้ไหนกล่องลับมะ
creeper
รับก็ได้
เอามาเถอะ
เออพี่ทูลงมาก่อนผมเจอ
นั่นไง เสียสกิด
ไม่เป็นไรเคสสกิดสกิดพี่ทูลงมาก่อนผมเจอไอเนี่ยเป็นถ้ำเลยอะพี่
ไม่เป็น คือมันสะกิดไม่เป็นไรไม่ถูกแต่มันมันมันระเบิดไอ้ตรงที่แบบผมผมกลัวที่สุดอ่ะ คือตรงเป็นตรง
อืม
spawn อ่ะ
ไล่ติงตัง
ระเบิดทิ้งไปเลยทุบทิ้งไปเลย
คือผมยังไม่กล้าขึ้นเลยพี่
โอ้โอ้โอ้
เอาไงดี งั้นเดี๋ยวนิวคุงไปก่อนเดี๋ยวพี่ไปหาโบ๊ทเอง
ฮะ
ในคุมไหน
อยู่ตรงไหน
ชิบหายโอ้ ชิตแมน
พี่ทูเดี๋ยวผมว่าผมว่าเดี๋ยวผมผมไม่นี่ดีกว่าไปทำที่ผมเพิ่ม
พี่ผมกลัวตายอะพี่ถ้าไปคนเดียว
กดผิด
กูหาโบ๊ทไม่เจอ
กลัวทำไมแค่ตายตรงตรง creeper อ่ะพี่ทู
แค่ตายพี่
ตรง creeper ที่เราเจอน่ะ
ผมรู้สึก ทำไมลาวามันรับเสร็จจังเลยวะ
จริงๆนะเว้ยเขาเจอ
โอ้โห
diamond แค่เม็ดเดียวอยู่ตกใจเลย ทำอะไรไม่ได้
โอ้มันขุดได้หนึ่งครั้งแปลว่ามันต้องมีอย่างน้อยสามถึงหกเว้ย
ตอนนี้ผมได้มาหกอันแล้วเอาครับอะไรดีไหม
จริงอ่ะ
จริง
เอาเก็บ อ่ะ มันจะมี pattern อย่างนี้เว้ยพอได้ diamond มาให้ทำ pickaxe diamond หนึ่งอันแล้วนำ pickaxe diamond หนึ่งอันนั้นไปขุด obsidian มาสี่
แอนครับ
พอขุด obsidian มาสี่เราจะทำโต๊ะ enchant
โอ้โห โอ้ โห
อ้าวมันต้องใช้หนังวัวกับไข่ด้วยไม่ใช่เหรอ
พี่ พี่ดูครับ
ใช่
พี่ดูโอ้
ก็เราค่อยไปหา
ยเฮีย
อีโบ๊ทเป็นอะไรวะ
โบทอยู่ไหนวะโบท
แม่ง
เกิดอะไรขึ้น
พี่ดูเรื่องผมดิ
กูเห็นแล้วมึงรักษาตัวรอดเป็นรอดดีหน่อยสิ
ผมเจอปั๊บพี่ผมเจอแล้วอย่างแรก
มา กูมากูไปช่วยมึงแล้ว
น้ำ
โอ้โหพี่จู
ผมพี่ดูผมเจอ
พี่จู
น้ำ
น้ำผมเจอน้ำเจอน้ำไม่ว่า
เจอวิท
ถอยถอย
เดี๋ยวนี้ถอย
พี่ดู
ถอย
เลยครับถอยเลย
มันจะปาวิชมันจะปา poison อันตราย
ผมนี่วิ่งกลับมาห้าเมตรเลยวิทตามไม่ทัน
เจอ skeleton พี่ทูพี่ทูอยู่ขึ้นตรงนี้นะ
ตาย
เลย
พี่ทูฝั่งนี้อย่าขึ้นนะพี่ทูมันเป็นแหล่งน้ำพี่ทูแล้วก็มีพวกซอมบี้แบบยืนแบบเต็มเลยอ่ะ
เลยวิท
คือพี่ทูอยากมาลงเหมืองเดียวกับผม
หนีดีกว่าไหม
เฮ้ยข้างบนแม่งเป็นกรงกรงแมงมุมอ่ะ
ไหมพี่
อย่าไปยุ่งเลยพี่ว่านะ
พี่ทูลง ลง
เออ
แล้วถอยเราลงไป
อย่ายุ่ง
ดีกว่าบด
จริงพี่
พี่ทูลงเหมืองผมไหมมีแร่เยอะนะพี่แต่ว่ามอนก็เยอะตามกันนะ
นี่อ่ะ
อู้หูมี skeleton เว้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยพี่ทูพี่ทูเอาไง โอ้ยไอ้น้องไปแล้วโดนอีกแล้ว
นั่นแหละชิบหายละ
พี่ทูลงมา
กรรมการโอ้โหความซวยของกู
พี่
ไม่เป็นไรพี่ทูพี่โบ๊ทเลือดเราเท่ากันพี่
เกิดอะไรขึ้น
พี่ทู
เราลงจะตายเหมือนกัน
เสือกวิ่งสวนน้ำด้วยนะน่ารักมาก
ผมไม่ขุดแล้ว
พี่นิวตรงนี้ตรงนี้มีลาวาพี่มีถังน้ำปะ
ผมไม่ พี่ทูครับ
ทางเดี๋ยวผมขึ้นไปเอาให้
ผมว่าเรามาพนันใหม่เหรอผมว่าทีมเราจะแพ้
ครับ เด็ก เวรกรรม
บอกแล้วใครเลือดเต็ม
หูไม่ไม่
นะ อันตราย
ไม่ไหวว่ะ
มันก็ไม่มีทีมไหนเลือดเต็มนะเอาจริง
อืมมีครับ แต่ว่ามีคนหนึ่งหายไปนิดนึงทีมสีเนี่ยสีฟ้าน้อยแต่ว่าคนหายคนหนึ่ง
เดี๋ยวก็มาได้ไงมาแล้ว
เอากลับมาละ
โอ้นี่ปิดปิดนี่แบบอืม
รู้สึกทีมเขียวหลงเหลงสุดแล้วเนี่ย ทำไมโบโบอย่างนั้นนะ
อีดองก่อนนะนิมิต
ทำไมพี่พี่อาร์มแปลกๆแล้วปกติเลือดเต็มตลอดใช่ไหมพี่ถูก
อืม
อืมข้างนอกเสียง spider มาผมนี่เอาไม่ออกเลย
กลางวันปะกลางวันยังอ่ะ จะได้ไปเก็บ
มีไหมครับกินแอปเปิลทอง
กลางวันเสียง spider เหมือนจะฆ่าผมเลยนะ
กินแอปเปิลทองเลือด generate มีไหมครับ
อ่า มี
ขอโทษครับ
มีแต่เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ตอนสู้ค่อยกินอ่ะ
อ๋อตอนนี้คือแบบไม่เป็นไรใช่ไหม้พี่
โอ พี่ถูกครับกลางวันครับพี่กลางวันมากเลยครับพี่กลางเต็มเต็มเลยครับ spider
กลางวัน
งั้นไปงั้นจัดการ spider
คือมันเป็น
มันกลางคืนพี่ผมพูดเล่น
ฆ่า spider เอาไปโถ
มีทุกสิ่งธรรมดาธรรมดา
อีนี่จะเป็นกระสือเหรอ
แอปเปิลมีกี่ลูกอ่ะ
ใจเย็นมด
ใครมีแอปเปิลบ้างอ่ะ
เฮ้ยจริงๆนะครับอยู่อยู่ในกลุ่มนี้ดีอย่างหนึ่งนะครับบ้านสวยครับ
พี่กิฟพี่กิฟอ่าตกแต่งเองเลยนะฮะ
ใช
เดี๋ยวสักพัก่หนึ่งเราต้องหนีเข้าตรงกลางนะ
สุนทรีสุนทรี อ้าวเหรอ
ใช่ เพราะว่า border กำแพงโลกมันจะเลื่อนเข้าสู่จุดศูนย์กลางไง
ฮะอ๋อมีเรื่องกำแพงด้วยเหรอ
ใช่
โนไม่เป็นไรพี่ทิ้งซากเอาไว้
ก็ border ครับพี่
โอ้
คือตรงนี้หาของเอางั้นง่ายๆ
อืม ใช่
ไม่ทันพี่โบ
คือนะครับการสร้างบ้านก็คือกำลังใจอย่างหนึ่งที่ให้เรามีกำลังใจสู้ต่อครับ
ต้องเหล็กเกิน ทำไมรู้สึกรอบนี้เราเรารวยพวกเหล็กนะแต่เราไม่รวยพวกโคเลย
เออ
เออไม่เจอ ฐานเลยวะ
นี่มีอยู่ห้าอันขาดแคลนมาก
ถ้าเจอ diamond เพิ่มอ่ะ
บอกเลย
ค่อยทำดาบ ดาบ diamond
ถ้าเกิด diamond เยอะเกินผมเอา diamond ไปเผาเลย
นิ้วคุ้ง นิ้วคุงใส่ชุดเกราะเถอะ
จ๋า ฮะ
ผมไม่มีเหล็ก
เออพี่นิวใส่ยุทธกอเถอะพี่นิวเออนิวยืนใส่ยุทธกอเถอะ
โอเคโอเคเดี๋ยวผมตามไปก็ได้
อะไรจะสื่ออะไร
คือคือ
ในตัวในตัวมีเหล็กอยู่ไม่เป็นไรทำแล้ว
คือพี่นิว
ความไว้ใจใด
อย่างอย่างอย่างพี่นิวหัวเร็วพี่นิวไงอย่างเงี้ย
มีคนที่ยืนอยู่ครับ
อันอยู่ไหนนะ
เข้าใจ
ลงเหมืองมั่งดีกว่า
เข้าใจเข้าเข้าใจคนเดียวพอแล้ว
อืม
ไม่จำเป็นต้องเข้าใจกันมาก
จ้ะ
ใช่
แค่มองตากันก็เข้าใจ
พวกเกย์นี่เขาเข้าใจกันอยู่แล้วล่ะเข้าใจค่ะ
อ้าว
โอ้ my god
ใจเย็นพี่กิฟ
ใช่เหรอ
จริงๆนะถ้าพี่ถ้ามีสาววายในกลุ่มนี้ก็คงฟินหน้าดู
เดี๋ยวเออพี่ทูมขอเรียกร้องความสนใจเลยหน่อยนะ
ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวดู achievement นะพี่
เป็นซีเรียสครับ
อ๋อยังไม่ได้
อะไรวะ
กำลังจะเอา achievement diamond อยู่ รอแป๊บหนึ่ง
เอออยากได้เหมือนกันแหละเมื่อกี้เก็บก็ไม่ได้
เมื่อกี้ผมเอา
ต้องขุดเองเหรอ
พี่ทำหอก
ขุดมาก็ไม่เห็นได้นะ
ก็
พี่ทำเตา
อ้าว
มันต้องทำให้ครบสายไง
เผายัง
ถ้าจะได้ diamond มันต้อง อ่า เผาเหล็กก่อน
ทำเตาเผาก่อน
พี่ปลดปลดล้อชิมมันได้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 ของเลยเหรอ
อ๋อ
อืม มันไม่ได้ของไม่ได้ของ
เห็นไหมทำเสื้อ
เท่อย่างเดียว
นี่ไง Hot Topic
อะไรวะ
ต้องเผาเหล็กก่อนถึงจะนี่เหรอ
Aqua Hardware
เผาเหล็กหยิบเหล็กขึ้นมาจากเตา แล้วก็ขุด diamond ถึงจะได้ไอ้ achievement สายนั้น
โอ้ ผมทำให้ผมไป
พี่สีเทาสี
ทำ
นี่ไงได้
เทา
diamond ก่อนแล้ว
achievement แล้ว พี่กิฟพี่กิฟนี่นี่นี่พี่กิฟพี่กิฟ
พี่ครับ พี่ถูกครับสีเทาคือทีมที่ตายใช่ไหม
เอาเอาเอา achievement พี่เอา achievement
สีเทาคือตะกล้อง
Diamond to you
อ๋อ
เรียบร้อยได้ achievement แล้ว พี่กิฟต์ครับเตาเผายังอ่ะพี่
อืม
ฮะ
พี่กิฟต์ครับเตาเผายัง
กด
ครับแล้ว
อ่ามันขึ้น achievement นะพี่
ตากล้องนี่เคยได้ยินเสียงไหมพี่
คืนยังว่า
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
เป็นตากล้องได้ไงเนี่ยไม่ได้ยินเสียงไม่พกมงไม่พกไมค์นะ
อ๋อ ไป pickaxe กันนี้
จริงๆนะผมก็อยากไปหา diamond นะครับแต่อีกใจหนึ่งผมก็สงสารตัวเอง
ใช่
ตัวเองดิ
แต่อีกใจหนึ่งผมก็ต้องกล้า
อีกใจหนึ่งผมจะบอกว่ามันเช้าแล้วครับ
ใจ
เพิ่งเช้า
ไม่
หนึ่งก็
เลย
หนึ่ง
ร
เช้า
ก็รัักอีกใจหนึ่ง
ก อีกใจหนึ่งก็เจ็บ
ว่าแล้ว
เจ็บที่ยังรักเธอข้างเดียวอยู่เรื่อยไป
ผมนี่อึ้งไปเลย
ผมอยู่ในเหมืองไงปัญหา การลงเหมืองหนึ่งครับคือต้องกลัวหลงครับ
ใช่
พี่กิฟต์ครับ
เหรอ
ไม่กลัวเขาหลงแน่นอนอยู่แล้ว
เอ๊ะก็ก็ครับเตาเผาครับ pickaxe ไปแล้ว เอ้า
พี่
โอ้โห ไอ้ห่าเดินทีละทีตกใจตกใจ
งั้นพี่กิฟต์ลองดึงเหล็กออกจาก ดึงเหล็กออกจากนี่ดิพี่
ต้องดึงเหล็กออกจากเตาด้วยมันถึงจะได้ตัว Acquire Hardware พอ Acquire Hardware เสร็จปุ๊บก็ค่อยขุด diamond ถึงจะได้เป็น อ่า
นั่งเปิดใช่ไหมกัน
เอ
achievement diamond
โอ้กลับเลยผมนี่กลับเลยได้ยินเสียงกระดูกเดินได้
อ ดึงเหล็กแล้วเอ๊ะดึงเหล็กแล้วยังไม่ได้อะ
อ่าพี่กิฟต์ได้อ่า Aqua Hardware ยัง
โอ้โห
นี่จริงๆนะ
โอ้โหโอ้โหมาตินบ็อกเกอร์เลือดลดรัวๆ
คุณ
บายบายมิกลาก้อย
อ้าวรถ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 
เอาพี่อาร์แม่งเพิ่ม
อ้าวเพิ่มอ๋อ
อ๋อมันกินแอปเปิลทองนี่อย่างงี้
ไปแล้วจะตกผีออกไปข้างนอกจะรอดไหมเนี่ยพี่
นี่ครับเอารางรถไฟไหมครับ
กลางวันยังเนี่ย
กลางวันแล้วแต่ผมจะวิ่งผมจะวิ่งออกไปเลยนะพี่
ไม่ทำอะไรครับ
เอาไว้ขนของ
ออกไปดูอ่ะออกไปดูแล้วก็เก็บอ่าหาพวก spider
We are the shadow
แชมเปี้ยน
ตกใจดีไม่มีอะไรเกิดขึ้น
หา spider ฆ่า spider เก็บใยแมงมุมมาให้หน่อยถ้าไม่มีธนู
ใช้สูตรเดิมที่พี่เคยสอนปะ
ถ้าไม่มีธนูเราจะสู้ไม่ได้
เฮ้ยโอ้โหไอ้โหอีโหโอ้โหแม่งเอ้ยแม่งเอ้ย
ก็เห็นพูดอย่างนี้ก็ไม่นึกว่าจะได้ไดมอนด์ทีแล้วก็ไม่
กดปุ่ม save ตัวเองเหมือนเดิม
อุ้ย
ได้เอา
โอเค ใครพูดปิด
ปล่อยแล้วปล่อยแล้วโอเคครับ
ปาปาปาปิดปิด
บาย
ก็อย่าลืมนะครับ
part สอง
เจอ part สามครับ
เจอกัน part สามครับ
bye